ขอความเจริญในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ปัญหาข้อต่อไป นักเรียนถามว่า การเมืองไทยควรมีศาสนาเข้าไปเกี่ยวข้องมากกว่าปัจจุบันหรือไม่ในแง่ใด คืออย่าลืมว่าพระพุทธศาสนานั้น มันเป็นวิถีชีวิต รักษาโลกคุ้มครองโลกคุ้มครองรักษาประเทศต่างๆมาถึง สองพัน กว่าปีแล้วก็พิสูจน์ตัวเองได้เป็นอย่างดีนะ ว่าในยุคใดสมัยใดก็ตามที่ทางบ้านเมืองให้ความสำคัญแก่ศาสนธรรมในทางพระพุทธศาสนา หมายความว่ามีธรรมะอยู่ในหัวใจพระมหากษัตริย์เป็นธรรมิกราช เป็นพระราชาที่ปกครองบ้านเมืองโดยอาศัยธรรมะ ในยุคใดสมัยนั้นบ้านเมืองก็จะมีความเจริญรุ่งเรือง ประชาชนอยู่เย็นเป็นสุข เราไม่ต้องไปดูไกลนะฮะดูยุคสุโขทัยยุคสุโขทัยคือสุขอุทัย เป็นดินแดนที่ความสุขมันอุทัยขึ้นในประเทศนี้ จากศิลาจารึกของพระร่วง จากผลงานที่เป็นวรรณกรรมทางพุทธศาสนาเป็นประติมากรรมทางพระพุทธศาสนา เป็นศิลปกรรมในด้านต่างๆ มันสะท้อนเหตุถึงจิตวิญญาณที่มีความสงบเย็นอยู่ด้วยคุณธรรมทางศาสนา สร้างพระพุทธปฏิมาขึ้นมาก็สามารถถ่ายทอดจิตวิญญาณให้เห็น พุทธรูปยุคยุคสุโขทัยจึงเป็นพระพุทธรูปที่งดงามที่สุดในโลก นั่นก็คือการสะท้อนความจริงว่า พระพุทธศาสนาได้แสดงสถานะ ส่งเสริมสนับสนุนให้เกิดการอยู่ร่วมกันโดยปกติสุขมาตั้งแต่ไหนแต่ไร แม้แต่คุณลักษณะของความเป็นชนชาติไทย เป็นว่ารู้รักสามัคคี มีความกล้าหาญมีความเสียสละรักสงบ ไม่รู้จักประสานประโยชน์มีการประนีประนอม ไม่มีความอาฆาตมาตร้ายกับบุคคลทั้งหลาย ก็เป็นคุณธรรมในทางศาสนา จะถึงนำมาไว้ในเพลงชาติ ว่าอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวลโดยไทยล้วนหมายรักสามัคคีไทยนั้นรักสงบจนจะรบไม่คลาดเอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี สละเลือดทุกหยาดเป็นชาติพลีเถลิงประเทศชาติไทยทวีไม่ใช่จะอยู่ นั่นก็คือความจริง เพราะฉะนั้นโลกร่มเย็นดับเข็ญได้โดยศาสนา อย่างที่ท่านกล่าวไว้ใน เรื่องพระอภัยมณีที่ว่า ประการหนึ่งซึ่งขาดพระศาสนาทั่วโลกาเกิดทุกข์ถึงยุคเข็ญ ครั้นจะกลับดับร้อนผ่อนให้เย็นก็ต้องเป็นไมตรีปณีกัน เพราะศาสนาจึงเป็นเรื่องของจิตใจ และที่จริงถ้าประเทศแต่ละประเทศประชาชนจะนับถือศาสนาอะไรก็ช่างเขาเถอะ แต่ให้ศาสนาเข้ามีไปมีบทบาทร่วมในวิถีชีวิต จากสถาบันครอบครัว หน่วยงานของราชการจนถึงองค์กรบริหารประเทศชาติ ไอ้การหวาดระแวงภัยอันตรายต่างๆที่มันรุนแรงเหลือเกินนะ มันก็ไม่ควรจะเกิดขึ้นนะ แต่ในปัจจุบันเป็นเรื่องที่น่าสลดหดหู่ใจ มันมีคำที่ไม่ควรจะมีนะกะเหรี่ยงพุทธกะเหรี่ยงคริสต์ กะเหรี่ยงพุทธยกพวกเข้ามาเผา หมู่บ้านของกะเหรี่ยงคริสต์ คือศาสนาพุทธนี่ไม่ถูกนำไปใช้ในเรื่องสงครามตั้งแต่ไหนแต่ไรมา ทำไมจึงใช้ความเป็นพุทธเป็นคริสต์ เพราะนั้นก็คือคนที่เขาทะเลาะกันนะเขานับถือศาสนาอะไรก็ไม่รู้หรอก แต่ไม่ได้เกี่ยวกับศาสนาพุทธก็ไม่สอนให้ฆ่ากันคริสต์ก็ไม่สอนให้ฆ่ากันอิสลามก็ไม่สอนให้ฆ่ากัน ศาสนาทุกศาสนานั้นเน้นที่ตัวสันติสุขสันติธรรมสันติภาพ ซึ่งสันติจะเกิดขึ้นภายในใจก็ต้องไม่มีความรุนแรง แต่มีความรุนแรงอยู่ภายในใจสันติมันก็เกิดขึ้นมาไม่ได้ และความรุนแรงต่างๆที่เราได้ยินได้ฟัง บางทีทะเลาะกันหรือเพื่อนทะเลาะกับ อีกฝ่ายหนึ่ง อย่างข่าวคราวที่ประจวบเมื่อวันก่อนเนี่ย แต่กลางเดือนเมษายนเนี่ย เพียงแต่ว่า เพื่อนฝูงไปทะเลาะกับคนอีกกลุ่มหนึ่ง แล้วอาศัยความรักเพื่อนทั้งๆที่รู้จักกันไม่กี่วัน ก็ขออาสาไปแก้แค้นให้ไปขว้างระเบิดคนบาดเจ็บล้มตายกันตั้งหลายคน คือนี้แสดงให้เห็นถึงจิตใจที่มีความรุนแรง เราไม่ได้นำเอาหลักธรรมศาสนาเข้าไปสู่ระบบต่างๆของสังคม โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือเคยหยิบหนังสือการ์ตูนของเด็กมาอ่านดูมันแพงเหลือเกิน อ่านก็ไม่ค่อยเข้าใจอะไรอ่านหน่อยเดียวนะแต่เห็นภาพความรุนแรง การต่อสู้ลองเปิดเปิดดูมันมีเรื่องต่อสู้มีการรบมีการ รุนแรงนะฮะใช้ ฆ่าคนตายเกลื่อนอะไรต่ออะไรเนี่ย มันไปสะสมลักษณะนิสัยที่ชอบความรุนแรงแล้วก็นึกว่าตัวเองเป็นวีรชนเป็นอัศวินผู้พิชิต ที่จะต้องฆ่าฝ่ายตรงกันข้ามอะไรเนี่ย มันเป็นความคิดที่น่ากลัว เพราะฉะนั้นเวลาโกรธไม่พอใจอะไรขึ้นมาจึงมีอะไรแรงๆแต่ยังนึกไม่ออกนะฮะว่า จะแก้ไขสงบลงไปได้ยังไง หรือแม้แต่การค้าขายสิ่งเสพติดในโทษต่างๆยาอะไรเรียกยาอี อะไรเมล็ดหนึ่งตั้งตั้งเจ็ดร้อย แล้วก็ยาอะไรอะยา ยาม้ายาอะไรเนี่ย วันก่อนลองถามคนที่มีธุรกิจเกี่ยวกับรถทัวร์ ถามยาเนี่ยเขา เขาใช้กันจริงๆเขากินกันจริงๆแกบอกว่าเป็นเรื่องแน่นอนนะนะฮะ หมายความว่าคนเหล่านี้เรียกว่าขาดไม่ได้เลยทำไป ถ้าขาดแล้วก็จะไม่มั่นใจ มันกลายเป็นปัญหาที่ถาวร และบางครั้งเคยรู้ว่า ในที่ทำงานบางแห่ง มีการเอายาพวกนี้ไปผสมในน้ำในอะไรต่ออะไรให้ดื่มกันให้กินกัน คือคนจะทำงานโดยไม่ คำนึงถึงความเหนื่อยยากลำบากไม่คำนึงถึงกาลเวลา มันเป็นลักษณะที่ค่อนข้างจะรุนแรง แต่ละอย่างนั้นสะท้อนให้เห็นถึงการไม่เอาศาสนาเข้าไปเกี่ยวข้องในวิถีชีวิต เราจะเห็นว่า พระมหากษัตริย์ มีพระราชภาระที่เกี่ยวกับศาสนามากมายก่ายกองปีหนึ่งเป็นร้อยๆครั้ง จะดูว่าคนในรัฐเนี่ยนะ ระดับผู้บริหารบ้านเมืองนี่แสดงตรงไหนบ้าง ที่ว่าเป็นผู้มีธรรมปฏิบัติธรรมสนใจธรรมสนับสนุนศาสนา จะโผล่ไปก็ส่วนใหญ่มันเป็นเรื่องของศาสนาพิธี นะไม่ได้ใส่ใจที่จะศึกษาที่จะประพฤติปฏิบัติหรือหรือเป็นแบบอย่างในการมีธรรมะ จากการขัดแย้งกันการชิงไหวชิงพริบกันการเอารัดเอาเปรียบกันต้องการเอาชนะค้าขานกัน มันแสดงให้เห็นว่าน้ำใจที่ไม่เอื้อต่อ ศาสนธรรม ปัญหาที่ไม่ควรจะเกิดมันก็เกิดขึ้น การการเมืองควรมีศาสนาเป็นหลัก แล้วภายในหัวใจนั้นจะต้องมีธรรมะเป็นเรียกว่ามีธรรมาธิปไตย นะโดยพื้นฐานเราจะไม่สามารถใช้เต็มที่ได้ก็ตาม แต่ว่าผู้บริหารนั้นจะต้องมีพื้นฐานของธรรมาธิปไตย หรือใช้ธรรมะเป็นเป็นหลัก เป็นกฎเกณฑ์คือ คือไม่ลู่ไปลู่มานะเราจะเห็นว่าแนวประชาธิปไตยในประเทศไทยเนี่ย มันเละทุกทีแหละให้เราสังเกตเถอะ ในยุคใดที่ประชาธิปไตยเฟื่องฟูขึ้นมาแล้วก็เละทุกที เดินขบวนกันเป็นว่าเล่นอะไรก็ รวมกลุ่มเกาะกลุ่มประท้วงเรียกร้องด่าว่ารัฐบาล แล้วไม่รู้เลือกผู้แทนมาทำอะไร ผู้แทนเป็นปวงชนชาวไทยเป็นตัวแทนของปวงชนชาวไทยนะฮะแต่ละคนเนี่ย โดยกฎหมายก็ตามด้วยข้อเท็จจริงก็ตามเนี่ยเขาเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทย แต่บางทีก็ใช้คนเป็นคนสองคน มาเรียกร้องมาสั่งการรัฐบาลอย่างนั้นอย่างนี้ นั่นคือหมายความว่าเราขาดแคลนธรรมะ เราไม่รู้จักสิทธิเราไม่รู้จักหน้าที่ของเรา แล้วประชาธิปไตยคืออะไร เลยก็ไม่รู้กัน ประชาธิปไตยปัญหาทั้งหลายนั้นอำนาจทั้งหลายมันอยู่ที่อำนาจสามนั้น จะแก้ปัญหาต้องแก้กันตรงนั้นแก้กันในรัฐสภา แต่มีความขัดแย้งอะไรก็ตามต้องนำเข้าไปปรึกษากันในรัฐสภา ไปถกเถียงไปอภิปรายไปหาข้อยุติกันตรงนั้น เรื่องอำนาจของฝ่ายบริหารก็ว่ากันไป แต่ไม่ใช่วิธีเย้าเย้าเย้ากันกันอุตลุดอย่างเงี้ยมันมันก็ไปไม่ได้อยู่แล้วนะ เพราะจริงๆเนี่ยเราไม่ถึงธรรมาธิปไตยหรอก แต่ว่าให้หัวใจนั้นเป็นธรรมาธิปไตยเป็นหลักเอาไว้ แล้วก็พยายามดึงเข้าหาหลักความถูกต้องอย่างน้อยที่สุดก็การเคารพกฎหมาย ให้ความสำคัญแก่กฎหมายไม่ให้ความสำคัญแก่กฎหมู่ ไม่ใช้วิธีเดินขบวนเอาบางทีมันก็สร้างปัญหาต่อไป ไม่พอใจก็เดินขบวนแล้วบางทีเนี่ยมันก็จ้างกันเดิน นี่เป็นเรื่องแน่นอนแล้วปัญหาข้อเท็จจริงนะ เคยมีที่วัดแห่งหนึ่ง คนถูกไปว่าจ้างให้มาเดินขบวนต่อต้านเจ้าวาด เจ้าวาดใหม่ที่จะมาแทนเจ้าวาดเก่าสมรณภาพไปวัดนั้นมีผลประโยชน์อยู่มาก จากโบราณสถาน แล้วเขารู้ว่าเจ้าวาดองค์นี้เอาจริงเอาจังมากเข้มงวดมาก แต่การจะลูกเล่นตุกติกอะไรกับเงินของวัดเนี่ยคงจะไม่ได้แล้วนะคงทำไม่ได้แล้วก็ต่อต้าน เลยมีการส่งคนก็ไปลองสอบถามญาติโยมเหล่านั้นดูว่าเป็นใครมาจากไหนปรากฏว่าบางคนเนี่ยเพิ่งมา มีหน้าที่เย้เย้เย้กับเขาเนี่ยก็แจกข้าวห่อวันละสามสามห่อ แล้วก็ให้สตังค์นะให้สตังค์ ก็เสร็จฤดูหน้านาแล้วมันก็ไม่ต้องทำงานอะไรแล้วก็ได้เงินด้วยแล้วก็มีค่าอาหารด้วยได้เที่ยวด้วยสนุกสนานด้วย มันก็มากัน นั้นเราจะเห็นว่าไอ้นี่ไม่มีไม่เป็นประชาธิปไตยด้วยแล้วไม่เป็นธรรมาธิปไตยด้วย แต่ก็เป็นธนาธิปไตยคือใช้เงินเป็นใหญ่ใช้ผลประโยชน์เป็นใหญ่ ปัญหาที่มันเกิดเนี่ยเพียงแต่ว่าไม่มีการกล้าพูดกัน เพราะถ้าพูดนักการเมืองเองก็ไม่กล้าพูดใครก็ไม่กล้าพูด ถ้าเรามีธรรมะเข้าไปไว้นะ มีตัวศาสนธรรมประเด็นแบบทุกคนเนี่ยเป็นศาสนาบุคคล ศาสนบุคคลเหล่านั้นปฏิบัติตามหลักศาสนธรรมหรือไม่ ถ้ามีความพร้อมที่จะปฏิบัติตามหลักของศาสนธรรม บ้านเมืองก็ดำเนินไปได้ด้วยดี เพราะว่าการบริหารบ้านเมืองนั้นพระพุทธเจ้าทรงอุปมาว่าเหมือนกับโคว่ายน้ำข้ามฟาก ประเด็นสำคัญมันอยู่ที่ตัวจ่าฝูงว่าว่ายยังไง ถ้าจ่าฝูงว่ายตรงโคลูกฝูงก็ว่ายตรงจ่าฝูงว่ายคดโคลูกฝูงก็ว่ายคด ในหมู่คนก็เหมือนกันผู้ใดที่มีหน้าที่อำนาจหน้าที่ในการบริหารบ้านเมืองเป็นหัวหน้าเป็นหลักอยู่ตรงนั้น ถ้าคนนั้นประพฤติปฏิบัติธรรมคนเราอื่นก็จะประพฤติปฏิบัติธรรมตามไป การปกครอง ก็จะ เอื้อให้เกิดประโยชน์สุขแก่ประชาชนมากยิ่งขึ้น เพราะศาสนาจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่ง ในชีวิตทุกระดับ ต้องฟังทั้งหลาย และการตอบปัญหาในวันนี้ขอยุติไว้ในเวลาเพียงเท่านี้ ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี